โอเค ตอนนี้ก็เข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับน้องๆก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็พักเรื่อง FreeFire ไว้ก่อนวันนี้พี่ก็จะมาทำการโหลดเกม gta v นะครับผมก็หลังจากที่พี่ได้ปล่อยคลิปคอมกากาก็สามารถเล่นเกม gta v ได้นะครับคลิปนั้นนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สี่ เดือนกว่าๆนะครับก็ยังมีกระแสมาจนถึงทุกวันนี้นะครับพี่พี่โหลดเกม gta v ยังไงพี่สอนโหลดได้ไหมแล้วก็คลิปนั้นนะครับผมน่าจะเป็นคลิปแรกนะครับที่มียอดวิวสูงมากๆในช่องของพี่นะฮะก็มียอดวิวสูงถึง เจ็ดหมื่น กว่าวิวเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูกดตัว i ไปเลยนะครับผมพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมกดตัว i เข้าไปได้นะครับสำหรับคอมของใครกากๆแต่อยากเล่นเกม gta v นะกดย้อนกลับไปดูได้นะครับมาครับผมวันนี้ก็พี่ก็ได้ทำการซื้อคอมเครื่องใหม่แล้วนะครับมันก็ยังไม่มีเกม gta v วันนี้พี่ก็จะมาโหลดเกม gta v ครับแต่วันนี้พี่ก็จะมาโหลดแบบของแท้นะครับผมไม่ใช่แบบเกมเถื่อนโหลดตามเว็บนู้นเว็บนี้นะทุกคนถามว่าเกมเถื่อนเกมแท้มันต่างกันยังไงแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับเกมเถื่อนนะครับข้อดีมันน่าจะมีข้อเดียวก็คือมึงไม่ต้องเสียเงินอ่ะเออมึงไปเข้าเว็บดาวน์โหลดมาเลยก็ติดตั้งเล่นได้นะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นข้อดีของมันนะสำหรับเกมเถื่อนส่วนข้อเสียผมบอกเลยว่าผมเคยเล่นเกมเถื่อนมาแล้วนะครับผมผมไม่แนะนำให้เล่นแล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นเกมเถื่อนนะครับทุกคนข้อเสียข้อที่หนึ่งสำหรับเกมเถื่อนก็คือมันไม่สามารถที่จะเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆได้สำหรับคุณที่อยากจะเอาไปเล่นออนไลน์นะครับมันจะเล่นไม่ได้นะข้อสองครับผมก็คือไฟล์ติดตั้งเกมที่เราไปโหลดในเว็บนู้นเว็บนี้นะครับผมมันมักจะมากับไวรัสนะครับผมมาไวรัสมันมักจะแฝงตัวมากับตัวไฟล์เกมนะครับอาจจะทำให้เครื่องของคุณนั้นมีปัญหาในภายหน้าก็ได้นะครับผมสามก็คือปัญหาต่างๆมากมายนะครับมันจะตามมาทีหลังนะครับสำหรับเกมเถื่อนนะครับผมอ่ะสี่ก็คือการอัปเดตเกมจะไม่มีในระบบเกมเถื่อนนะครับผมอย่างเช่นเกมแท้เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะพัฒนาไอเทมหรืออะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมส่วนเกมเถื่อนเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งสิ่งนี้นั่นเองนะครับผมก็จะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเนาะห้าก็คืออุปกรณ์หรือไอเทมต่างๆในเกมนะครับผมมันก็จะมีน้อยกว่า หรือไม่มีเลยนะครับทั้งๆที่เกมแท้เนี่ยมันมีนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นข้อเสียหลักๆนะที่ผมนำมาพูดให้ฟังกันนะครับส่วนข้อดีมันก็มีข้อเดียว มึงไม่ต้องเติมเงินมึงไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำเนาะทุกคนสนับสนุนเกมแท้ไว้นะครับผมให้ผู้พัฒนาเกมเขาเนี่ยได้พัฒนาออกมาให้เราเล่นสนุกสนุกกันไปเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้ครับผมเรื่องจ่ายตังค์ผมไม่ได้ซีเรียสครับผมแต่ผมซีเรียสก็คือ วันนี้ผมจะมาโหลดผ่านอินเทอร์เน็ตมือถือครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเน็ตมือถือเนี่ยใครๆก็รู้ว่ามันโคตรจะกากนะครับบ้านพี่ก็ไม่มีไวไฟน้องๆ พี่ก็จนนะฮะน้องๆก็อยากจะมีแบบ สาม บี บี สักหนึ่งเครื่องนะติดไว้ที่บ้านนะครับน้องๆสปอนเซอร์ก็เข้าหน่อยละกันนะครับผมเน็ตสักหนึ่งเครื่องก็ยังดีนะฮะแล้วถามว่าเครื่องเก่าผมเนี่ยผมได้เกม gta v มายังไงครับตอนนั้นผมโหลดมาที่ร้านเขาเลยนะครับก็คือสั่งร้านเขาโหลดมาให้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมประกอบคอมเองไงมันก็เลยไม่มีนะก็โอเคครับผมผมก็จะโหลดผ่านอินเทอร์เน็ตมือถือมาดูว่าภารกิจของเรานะครับผมจะใช้เวลาการโหลดกี่ปีครับผม ต้องพูดว่ากี่ปีนะ ถ้าจะพูดว่ากี่ชั่วโมงเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะผมต้องบอกว่ากี่ปีอะกี่วันกี่เดือนนะฮะโอเคครับผมผมก็จะดาวน์โหลดผ่าน Steam นะครับผมตอนแรกว่าจะดาวน์โหลดผ่าน Epic นะเนี่ยแต่ว่า Epic เนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะมันไม่สามารถจ่ายตังค์ได้นะครับผมเออเสียเงินไม่ได้โหลดฟรีทำไมยุ่งยากอย่างนี้นะ Epic ผมก็เลยมาซื้อใน Steam นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย Steam เนี่ยน่าจะถูกกว่า Epic นะ Epic ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กว่าบาทเลยนะตอนนี้นะก็แต่ Epic เขาจะมีแบบการแจกเกมอยู่บ่อยๆนะมันมีช่วงหนึ่งที่มันแจก gta v อยู่นะแล้วก็ช่วงลดราคาตอนนั้นอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะแต่ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับทุกคนแต่ Steam มันถูกกว่านะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยสองบาทหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเออถูกกว่ากันห้าสิบกว่าบาทเลยนะทุกคนนะโอเคก็เปิด Steam ขึ้นมาครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะโหลดมาประมาณกี่ชั่วโมงแล้ววะเพิ่งได้หนึ่งกิกจุดสามนะครับผมแล้วมึงดูฮะ ไฟล์เกมทั้งหมดเก้าสิบห้ากิกครับผมโอ้ บอกบอกว่า กูใช้เวลากี่ปีเนี่ยมึงต้องโหลดแบบข้ามวันข้ามคืนน่ะเออแบบใครที่ใจไม่รักจริงเนี่ยผมว่าแบบไม่ได้นะไม่ไหวจริงๆนะสำหรับไฟล์เกมนะมึงดูดิคือเน็ตมึงไม่แรงเนี่ยมึงไปไม่รอดจริงๆนะครับผมอันนี้เน็ตมือถือนะเออเพิ่งได้แค่นี้เองนะครับผมอ่ะโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะกดโหลดไปอย่างนี้แหละนะครับผมอ่ะเออแล้วมันจะมีไอ้พวกเด็กกระโปรงมาชอบถามว่าพี่มึงซื้อเกมยังไงนะครับผมมึงเข้าไปสมัคร Steam ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Steam มาครับผมหลังจากนั้นให้มึงน่ะไปค้นหาเกมที่มึงอยากจะซื้อหลังจากนั้นมันจะมีให้เลือกระหว่างซื้อเป็นของขวัญแล้วก็ซื้อให้กับตัวเองนะฮะมึงจะซื้อให้ใครแล้วมึงจะซื้อให้ตัวเองมึงก็เลือกนะฮะหลังจากที่ซื้อเสร็จปุ๊บมึงก็ใส่ V card นะครับใครที่ไม่มี V card ก็ไปสร้างซะนะครับมันจะเป็นแบบบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรประมาณนี้นะก็ไปสร้างที่ True Money Wallet นะครับผมอ่าหลังจากนั้นก็ใช้บัตร V card นี่แหละในการจ่ายตังค์นะครับผมจ่ายเสร็จแล้วนะครับมึงก็ต้องมานั่งดาวน์โหลดอย่างนี้ก็ใครใช้เน็ตมือถือเหมือนผมนะก็แปดปีนะครับผมทุกคนเออผมจะทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมาตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันไม่รู้ว่าจะวันไหนนะครับแต่ที่แน่คลิปนี้ผมถ่ายหลายวันแน่นอนนะฮะไปคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมมาตัดมาตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันครับผมไป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับผมอ่ะก็ตอนนี้นะครับเวลาเนี่ยฮะหกโมงเย็นนะครับผมเนี่ยหกโมงเย็นเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ผมโหลดตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่วะนี่นะผมโหลดตั้งแต่บ่ายโมงยี่สิบสี่นะครับผมจนตอนนี้นะครับผมหกโมงเย็นนะฮะก็เพิ่งได้แค่นี้เองนะครับผมนี่นะดูนะทุกคนนี่สามสิบหกกิกนะครับผมโอ้คือผมต้องรออีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยนะเนี่ย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมเจอกันครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็
เวลาสามทุ่มแล้วนะฮะเนี่ยฮะผมมีอะไรจะบอกวะนี่ครับผมมันเพิ่งได้ห้าสิบสามกิกนะฮะซึ่งโคตรเชี่ยเลยทุกคนแบบเน็ตผมมันตัดเองอะคือแบบเราไอเราก็โหลดทิ้งไว้ตั้งนานนะคือความจริงเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านี้นะมันน่าจะได้แบบหกสิบกิกแล้วอะพอเปิดดูคือแบบเฮ้ยเชี่ยเน็ตมันตัดเองครับท่านผู้ชมไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะตอนนี้ผมว่าน่าจะ reset เครื่องใหม่หนึ่งรอบแล้วกันสามทุ่มแล้วนะฮะสามทุ่มสี่นาทีนะครับเพิ่งได้ห้าสิบสามกิกนะโอเคเดี๋ยวเราตัดมาอีกเวลาหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะเจอกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะฮะนี่เลยครับผมอ่าตอนนี้เรามาอัปเดตสถานะกันนะครับผมนี่เลยเจ็ดสิบสี่กิกนะครับผมเหลืออีกยี่สิบกว่ากิกนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะง่วงไม่ไหวมากนะแต่ผมต้องนั่งต่อไปเพราะว่าเน็ตผมมันมักตัดเองครับท่านผู้ชมเอออาจจะพูดแรงไม่ได้นะเพราะว่ามันดึกแล้วนะเดี๋ยวคุณยายลุกมาด่าเจ็ดสิบสี่กิกครับผมก็เป็นวันใหม่แล้วนะตอนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีแล้วเห็นไหมท่านผู้ชมผมคาดว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งตีสองนะถ้าอย่างเร็วนะถ้าอย่างต่ำก็น่าจะตีสามอะตีสองตีสามประมาณนี้โอเคครับผม ตัดมาในเวลาต่อไปแล้วกันครับผม Let's go
โอเคครับผมตอนนี้ก็ ตีสองยี่สิบหกแล้วนะครับผมก็เพิ่งได้แค่นี้นะครับผมมาเก้าสิบกิกแล้วครับทุกคน มาครับผมอีกห้ากิกเท่านั้นห้ากิกเท่านั้นครับท่านผู้ชมหลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนานครับผมมาดูว่าอีกห้ากิกจะใช้เวลาถึงตีสามหรือเปล่ามาครับผมเดี๋ยวตัดมาเวลาถัดไปเลยแล้วกันครับผมเออไม่ไหวแล้ว โอเคครับผมเราจะเฮไปพร้อมๆกันครับผมตีสามสิบเจ็ดนาทีสามสิบสามแล้วครับผมสามสิบสี่สามสิบห้าแล้วครับผมทุกคนมาครับจังหวะนี้สามสิบหกครับผม สามสิบเจ็ดเอ้ยอยากจะร้องลั่นมากเลยตอนนี้คือถ้าเป็นตอนกลางวันนะมึงแล้วไงต่อตื่นเต้นมากๆครับผมทุกคนโคตรตื่นเต้น มาแล้วทุกคนทุกคนมาแล้วโอเคครับผมก็เรียบร้อยดีตามท้องเรื่อง ก็ผมก็จะยังไม่ได้เล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะตัดมาพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะต้องปิดเครื่องพักเอาไว้นะครับเพราะว่าเครื่องผมทำงานหนักมากตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานยันตอนนี้ตีสามโอ้โห แถมผมก็ไม่ไหวด้วยนะโอเคครับผมเดี๋ยวตัดมาพรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับผม Let's go สำเร็จแล้วเว้ย ก็โอเคครับผมก็ตัดมาตอนเช้าแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้าครับผมก็ค่อนข้างที่จะง่วงนะครับผมยังแบบแบบเบลอๆอยู่นะทุกคนก็คือแบบนอนดึกมากๆเลยนะครับเมื่อคืนนะนอนตีสามกว่าเลยนะแต่มันก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกครับเพราะว่ามันตื่นเต้นไงทุกคนตื่นเต้นแบบตื่นเต้นโคตรๆอ่ะเออนะครับผมก็เราได้นอนกี่ชั่วโมงวะหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเราได้นอนประมาณสี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงประมาณนี้แหละนะครับทุกคนโอเคสุดท้ายครับผมฝันของเราก็เป็นจริงฮะเราสามารถโหลดเกม gta v ด้วยเน็ตมือถือได้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันนะครับผมก็ตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้เวลาตีสามกว่าๆนะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมแบบโคตรนานอ่ะทุกคนผมใช้เวลาดาวน์โหลดตั้งแต่เมื่อวานเวลาบ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับผมถึงตีสามนะครับผมตีสามกว่าเลยนะฮะใช้เวลาทั้งหมดนะครับผมรวมๆแล้วประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมทุกคนใช้เวลาสิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับในการดาวน์โหลดเกม gta v นะครับโคตรนานน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่แบบโหลดเกมแบบที่ทรมานที่สุดนะครับผมอ่ะก็ใช้เน็ตมือถือนะก็ถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยก็คือทำไม่ได้นะทุกคนก็ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับผมก็มันไม่ถึงหนึ่งวันนะครับผมก็หนึ่งวันมันจะมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะแต่นี้เราใช้เวลาดาวน์โหลดไปทั้งหมดสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็แต่ถ้ารวมตัดคลิปแล้วก็กว่าจะลงคลิปน่าจะหนึ่งวันแล้วล่ะนะครับผมอ่ะมาครับผมได้เวลาแล้วครับผมที่เราจะมาทดสอบเล่นกันนะครับผมว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่ามันต้องเล่นได้ดิกูอุตส่าห์เสียตังค์ไปเจ็ดร้อยวอลเลยนะเว้ยเกมแท้นะเว้ยขนาดเกมเถื่อนยังเล่นได้โอเคคุ้มค่ารอหรือเปล่าแล้วเรามาจัดกันดูครับผมไปเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา let's go ครับผมอันนี้มันจะมีให้เลือกเล่นเอ่อระหว่างโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็โหมดออนไลน์นะครับโอเคเราไปโหมดเนื้อเรื่องแล้วกัน โอเคเราไปโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมมา อะไรเนี่ยทุกคนมันต้องติดตั้งเอ่ออะไรนะเนี่ย Rockstar ก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันต้องเป็นวันของเราสิวะอะไรเนี่ยออฟไลน์อะไรเกิดอะไรขึ้นมาครับผมก็เมื่อกี้ที่มันเข้าไม่ได้ก็น่าจะเป็นที่ผมยังไม่สมัครบัญชี Rockstar นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูว่าจะเข้าเล่นเกมได้หรือเปล่านะถ้าเข้าไม่ได้ก็คือแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยโอเคกด play เลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้คืออะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอเคครับผมและท้ายที่สุดผมก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับทุกคนก็ตอนแรกที่มันเข้าไม่ได้เนี่ยนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะตอนแรกกังวลใจนิดนึงนะครับเพราะว่าพยายามสมัครบัญชีกับ Rockstar แล้วมันก็ไม่สามารถเล่นได้นะทุกคนคือตอนแรกผมไปดูวิธีการแก้ปัญหาที่มันเล่นแบบโหลดแล้วเล่นไม่ได้อะเออไปเจอคลิปคนไทยครับเขาสอนเขาสอนแก้แบบปัญหานี้แหละแต่ว่าคือวิธีของเขาเอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยนี่มันอาแมนด้าเฮ้ยนี่มันเมียไมเคิลหรือเปล่าวะเฮ้ยทุกคนนี่มันอาแมนด้าหรือเปล่าวะใช่แน่ๆเลยโอ้โทรมาอะไรนักหนาวะเขาสอนแก้โดยการที่แบบลบทิ้งแล้วก็โหลดใหม่นะครับทุกคนโอเคปล่อยให้มันคุยไป
Hey, what's going down, homie?
นะเขาบอกว่า เวลาเราโหลดเนี่ยเราต้องปิดแอนตี้ไวรัส
I'll be around when I get a chance.
Windows ด้วยนะครับเพราะว่า Windows มันจะสแกนไวรัสแต่พอผมลองมาคิดดูคือแบบนี่มันเกมแท้นะเว้ยเกมแท้ซื้อจาก Steam เลยนะเว้ยมันจะมีไวรัสได้ยังไงอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่น่าจะเกี่ยวนะถ้าเกิดว่าเป็นเกมเถื่อนเกมปลอมที่เราดาวน์โหลดตามเว็บต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะพอคิดหน่อยแต่นี่มันเป็นเกมแท้นะเว้ยมันไม่มีไวรัสอยู่แล้วนะครับทุกผู้ชมเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองแบบอีกวิธีหนึ่งก็คือสมัครบัญชีใหม่ลองดูนะครับผมเขาบอกลองสมัครบัญชีใหม่ดูแต่ผมก็เกิดคิดขึ้นมาได้ครับผมว่าผมเคยสมัครบัญชีกับ Rockstar อยู่อีเมลหนึ่งก็คืออีเมลนั้นตอนนั้นสมัยผมเล่น gta San เว้ยสมัยผมเล่น gta San ก็คือเป็นอีเมลเก่าที่ผมเคยใช้นะครับกับ Rockstar ผมก็เลยลองเอาอีเมลนั้นมาลองใช้ดูปรากฏว่าแม่งได้เว้ยเข้าเกมเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคนเอออะไรจะง่ายขนาดนี้นะโอเคตอนนี้ก็เข้าเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะฮะก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ช่องทางการ donate จะขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะครับผมสามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ตามกำลังใจที่คนอยากจะสนับสนุนผมเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ผมปรับแบบ high ทุกอันเลยนะ high เล่นเลยนะตอนแรกผมปรับ very high นะคือมันเล่นได้สบายอ่ะเครื่องผมอ่ะ very high ที่ผมปรับลงมาเป็น high เพราะว่าคอมมันจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับทุกคนก็เลยแบบเล่นแบบ high ไปโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็มาทำให้รู้ว่าเน็ตมือถือนะครับก็สามารถโหลดเกม gta v ได้นะครับผมอาจใช้เวลานานหน่อยนะครับแต่ว่าก็โหลดได้เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับเกม gta v นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือผมจะทำคอนเทนต์นะครับล่าท้าพิสูจน์ต่อจาก อี พี ที่สี่นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนั้นเราทำมาได้ประมาณสี่เดือนย้อนหลังไปนะครับผมก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเก็บเงินซื้อคอมใหม่นะครับผมอ่ะส่วนผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นนะครับผมก็เราจะเล่น Free Fire บ้างเล่น gta v บ้างนะผมเล่นแต่ Free Fire มันก็น่าเบื่อนะทุกคนเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม